เซนครับ Official
เมื่อผู้หญิงกับผู้ชายแข่งสร้างบ้านสัตว์ ผู้หญิงสร้างบ้านหมู เฮ้ยเธอเนี่ยสุจ๊ะวันนี้อ่ะเราอ่ะจะมาสร้างบ้านสัตว์กัน
อืม
เธอรู้ไหม
ว้าว
เราจะสร้างบ้านสัตว์อะไรดีนะในสุจ๊ะช่วยฉันนึกหน่อยสิอ้าวนี่สุจ๊ะหายไปไหน
รู้ล่ะ หมูหมู
สร้างบ้านหมูเหรอเออสีชมพูเนาะมุ้งมิ้งน่ารัก
หมูไงหมู
ใช่มันจะต้องเป็นบ้านหมูแน่ๆอยู่แล้วนะ โอเค อย่างแรกเลย เธออ่ะเธอตกแต่งภายในไปนะ ส่วนฉันจะ ทำเป็นบ้านหมูเข้าใจไหม อย่างแรกเลย
ได้เลย เออเออ
พูดอะไรเหรอเธอ ฉันตกใจน่ะ
อาทัที
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวฉันทำการ World Edit สักแป๊บหนึ่งนะ สักนิดหนึ่งนะ เออประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย ปึ๊บ โอเค มันเลขบล็อกอะไรอ่ะ โอเค ปึ๊บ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 เธอรอหน่อยนะ
ได้เลย
โอเค มันได้ไหมวะ เธอ อ่ะอย่างเงียบหน่อยสิ
ได้แล้ว
อย่าให้ฉันเหงา โอเค อ่ะ มันน่าจะเป็นหน้าหมูแล้วแหละเธอ
แล้ว
เดี๋ยวเราจะตกแต่งภายนอกเลยนะ
ไหน
ให้มันเป็นหมู
<laughs>
<laughs> เธอขำทำไมหรอ คิดว่าเราอ่ะ
อาทัที
เราคิดว่าเราเนี่ยทำบ้านอ่ะ สวยที่สุดแล้วแหละในบรรดาหมู่บ้านแถวเนี้ย เออ นี่ไง
ว้าว
เราต้องทำจมูกหมูนะ อย่าทำจมูกหมาล่ะ บอกตัวเองเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนหมูมากเลยเธอ เธอเห็นไหม
ว้าวใช่ใช่ใช่
ว้าวสุดยอดไปเลยปะเธอ ว้าว
ว้าวสุดยอดไปเลย
โอ้เธอพูดอะไรเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยโทษทีโทษทีโอ้ยโทษที
เฮ้ย อุ้ยเธอมันเป็นหมูเธอมันเป็นหมู
ว้าว
เธอมันน่ารักมากเลย เดี๋ยวเพิ่มหัวนิดนึง เธอตกแต่งภายในบ้านเลยนะ โอเค
ได้เลย
ชึบ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ฉันต้องมางงกับอะไรไม่ใช่เรื่องอีกแล้วเนี่ย อ้าว ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นน้องหมูสุดแสนจะน่ารัก ถ้างั้นฉันเติมหูข้างบนแล้วกันเพื่อความเป็นหมู
ว้าว
หรือเป็นหมาดี
อืม หมูสิ
โอเค ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็ทำหูหมูแบบนี้ หูหมูหรือหูหมา
หูหมาหูหมู
<laughs> จึ๊บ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 ให้มันนูนออกมาหน่อย เฮ้ย โคตรหมู โคตรหมูเลย
ก้นหมู
ใช่ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วว่าน่าจะใช่หมูแหละ เออ มันหมูเหรอเฮ้ย ใช่ มันคือหมู
นี่ไงเสร็จแล้ว
จริงเหรอ เธอไหนเธอตกแต่งเสร็จแล้วใช่ไหม ประตูทางเข้าบ้านน่ะ
อ้าว
เธอทางเข้าบ้านเธอ เธอทางเข้าบ้านอยู่ไหนอะเธอ
โอเค
ฮัลโหล
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้
อ้าว นี่เขา
เนาะ ไอ้
เธอแล้วฉันจะเข้าทางไหนฉันจะเข้าไปดูบ้านทางนี้ละกันเธอนี่แล้วก็เอาแล้วทำไมไม่ปูพื้นล่ะเธอ
ขอโทษที
โธ่ มาเดี๋ยวฉันปูให้ โอเคเรียบร้อย
ว้าว
เธอรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยมันน่าอยู่จังเลยเนาะเธอเนาะ ว่ะน่าอยู่จังโอ้สวยแล้วล่ะสวยแล้วล่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกสิโดยรวม
จริง
ถือว่าสุดยอดไปเลยอะบ้านหมูเนอะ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 
นะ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 
ผู้ชายสร้างบ้านหมู
น้องเอฟ
มาเลยพี่เอฟ
พร้อมไหม วันนี้เรามีโจทย์สร้างบ้านหมูมาน้องเอฟสร้างเลย
ไหน โอ้โอ้โอ้
สร้างบ้านหมูของเราไม่ต้องสร้างใหญ่มากน้องเอฟเราเป็นลูกผู้ชายใจดีลูกฮีโร่ฮีโร่เราต้องสร้างอะไรมากน้องเอฟน้องเอฟไปปูปูปุยปุยน้องเอฟเล็กไปเล็กไปน้องเอฟปูโยนี้
ใช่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 นี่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  อ้าวไหนบอกเอาเล็ก
เดี๋ยวพี่ทำตานะน้องเอฟนะทำตาโอเคทำตาเรียบร้อยตาหนึ่งแล้วตาสอง
ๆได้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 
โอเคพี่กำลังทำตาสองตาสองเรียบร้อยตาสองโคตรสวยไปทำจมูกพี่ทำจมูกเองน้องเอฟน้องเอฟวางพื้นไป
วางอยู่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 
จมูกหมูหมูหมูเป็นไงเดี๋ยวขอดูจมูกตัวเองก่อนไม่ใช่โอเคหมูหมูว่านี้เฮ้ยบ้านเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยห้มูบ้านหมูบ้านหมูโอเคต้องเอฟต้องเอฟปูข้างบนต่อต้องเอฟปูบนต่อเร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่ะ โอ ผมข้างล่างอยู่
ปูพื้นทำไมปูพื้นก็ดีโอเคเดี๋ยวพี่ปูฝั่งนี้เองชุบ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 ว้าวบ้านหมูเหมือนตูดเลยเหมือนตูดหมูชุบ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  โอเคประมาณนี้ชุบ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 น้องเอฟหมูมีเขามันหมูมีหูไหมหูหมู
นี่ มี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 
ได้เลยเดี๋ยวพี่ทำหูหมูก่อนหูหมูหูหมูหูหมูหูมีใส่ดูดูใส่ดูหมีดูหูดูหูโอเค
อ่ะ <laughs>
ประมาณนี้ชึบแล้วก็ใส่ข้างด้วยชึบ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 ไม่มีอะไรตัดออกคัดออกโอเคมาประมาณนี้เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้เพิ่มหนึ่งบล็อกชึบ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 อ๋อบ้านหมูพวกเราเสร็จแล้วต้องเอฟวู้ฮู้
เจ๊พูดอะไรเมื่อกี้
ผู้หญิงสร้างบ้านไก่ เนสุจ้าวันนี้เรามีโจทย์เธอเนสุจ้าเป็นอะไรเหรอคือวันนี้เรามีโจทย์สร้างบ้านไก่อ่ะโอเคนะพร้อมหรือยังอ่ะโอเคเราจะสร้างตรงไหนเราสร้างตรงนี้ดีกว่านะโอเคโอเคมาเราสร้างแต่หัวได้ไหมโอเค
จ๋า อ๋อโทษที ใช่
ปึ๊บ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 เราจะเริ่มจากหัวอย่างนี้เลยนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วว่าน่าจะพออยู่แหละเธอแต่ว่าไหมปึ๊บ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 
ว่า นี่นี่
แล้วหน้าไก่มันเป็นยังไงนะได้ไหมครับ เอ้ย
นั่งเหมือนเธอไง
เหมือนเธอนั่นแหละเนสุจ๊ะเธอคิดอะไรเธอพูดบ้าอะไรเนี่ย
ปักปักปัก ปัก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 
เราอยากให้ไก่มันบ้องแบวจังเลยอะ เราอยากให้ไก่มันแบบ
สีชมพู
บ้องแบวอะทำไงอะ
เดี๋ยวฉันเติมให้
ปึ๊บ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  แบบนี้เหรอ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยเอ้ยไก่หลับตาได้ไหมเธอ
อืม
แล้วก็
ได้ได้
ปากใช่ปากเป็นสีเหลือง
อืม
แล้วว่านะเอาตามันขึ้นหน่อยไหม
อืม
ปึ๊บ
<chuckles>
โอเคเธอตกแต่งข้างในเลยนะส่วนฉันจะทำด้านหน้าเองอะนะเพื่อความที่แบบว่า
ได้เลย โอ้ยโทษที
พูดอะไรเนี่ยเธอเสียงชอบหลุดนะเธอเนี่ยเสียงหลุดบ่อยนะเธอแบบนี้อุ้ยรู้สึกเป็นไก่ขึ้นมาเลยว่ะ ปัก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 
<chuckles>
เอ้ยได้อยู่แล้วก็ มันไม่มีหงอนก็เติมหงอนข้างบนแล้วกัน
นี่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 
เธอมันเป็นไก่ที่สุดจะน่ารักด้วยแหละเธอดูสิ
เสร็จละ
นี่ นี่เธอมาดูข้างหน้า
เสร็จแล้วไหน
เธอมาดูข้างหน้า
<chuckles> มันเป็นเป็ดหรือเปล่า
แต่มันน่ารักนะเหมือนไก่กำลังนอนอยู่นะเธอว่ะไหนไปดูข้างในหน่อยซิว่าบ้านข้างในเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่
เธอนี่ไม่ทำทางเข้าอีกแล้วนะเธอนะรู้สึกว่าข้างในมันก็โอเคนะเนี่ยสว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 ยถือว่าได้เลยนะใช้ได้เลยนะเนี่ยนะใช่ไหม
<chuckles> ใช่
ผู้ชายสร้างบ้านไก่
มาน้องเอฟเดี๋ยวพี่จะทำบ้านไก่นะน้องเอฟพร้อมไหม
ว่าไงพี่เอฟ ได้เลยพี่เอฟ
น้องเอฟรอพี่แป๊บนึงน้องเอฟเราต้องทำการทำโครงก่อนนะน้องเอฟประมาณนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทำประมาณนี้นี่คือโครงเดี๋ยวพี่จะทำโครงนะน้องเอฟโอเคเดี๋ยวพี่จะ
โครงอะไรพี่เอฟโครงไก่
โครงกระดูกไม่ใช่ประมาณนี้อันนี้คือตัวมันนะน้องเอฟนะเดี๋ยวเราก็ทำการวางแบบว่าเป็นหัวไก่ไปเลยนะน้องเอฟนะทำหัวไก่หัวไก่ก่อนหัวไก่หัวไก่ต้องเข้าไปอีกนิดนึงนะใช่แล้วหัวไก่หัวไก่นี่เรากำลังทำหัวไก่น้องเอฟใส่ประมาณนี้ชึบชึบชึบน้องเอฟจะทำบ้านทำไมน้องเอฟบ้านไม่ต้องทำ
ว้าว หัวไก่หัวไก่ เสร็จแล้ว
มันก็คือบ้านนะเนาะเราก็นับเป็นบ้านนะน้องเอฟนะประมาณนี้ชึบชึบโอ้ไก่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ชึบประมาณนี้ก็ทับชึบคำสั่งประมาณนี้อันนี้คือหัวไก่ก็ทำวางตาชึบตาหนึ่งตาสองแล้วทำดีน้องเอฟมีปากปากไก่ปากไก่นี่ปากไก่วางนี้ชึบ
เสร็จแล้ว มีงอนมีงอน
แล้วก็มีหงอนตรงนี้ตรงหงอนตรงนี้หงอนไก่ตรงนี้นี่เสร็จแล้ว
นี่นี่
นี่ใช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 ่นี่อย่างนี้ เฮ้ย
<chuckles>
ไม่เอาไม่เอาพี่ชอบไก่ทรงแบบโมฮอคน้องเอฟเราเป็นลูกผู้ชายเราต้องไก่โมฮอคนี่ไก่โมฮอคนี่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 ไก่โมฮอคนี่
เท่อะ เอ้ยโมฮอค งอ
เย้โคตรจามน้องเอฟเสร็จละโคตรไวเลยโอ้โห
ทุกคนเชียร์คนไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันนะ ผู้หญิงสร้างบ้านแกะ มาต่อไปนะโจทย์ก็คือเจ้าแกะนะเธอ
นะ ไหน
นี่เดี๋ยวฉันจะทำการ
นู่นไง
ทำเป็นหัวแกะแล้วกันนะแบบนี้โอเค เราต้องตีกรอบเป็นหัวก่อน น่าจะได้แหละประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราจะต้องทำเป็นแบบไหนนะ
โอเค
เราต้องกะกันโอเคที่จะทำเป็นหน้าแกะเธออย่าลืมขุดดินให้เรียบร้อยอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวบ้านเราไม่สวย
ได้ ได้เลยได้เลย
ตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็หน้าแกะแบบนี้
อ๋อปูพื้นเสร็จแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเธอลืมเปลี่ยนเสียงหน้าเออเธอต้องเปลี่ยนเสียงหน่อยนะปึ๊บปึ๊บมันจะใช่แกะไหมเนี่ยเธอฉันว่าน่าจะใช่แหละ
ใช่ ใช่
เออ โอเคฉันจะพยายาม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเหมือนไหมอะเธอฉันว่าฉันกลัวไม่เหมือนอะ
เหมือนอยู่ไหน
อึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้โอเคเธอแล้วว่าใช่แหละ <laughs> มันน่าจะใช่แหละเธอแล้วว่านะเราสร้างบ้านกว่าบ้านสร้างบ้านช้ากว่าผู้ชายอีกอะเธอ
ใช
เออ่ ไม่ได้เลยเห็นไหมดูผู้ชายเขายืนมองเขากันอยู่ข้างบนน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ ไม่เอาฉันตลกหน้าแก่อะ ไม่ใช่หน้าแก่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เราจะทำให้แกะบ้องแบวแล้วกันนะเราเห็นแบบแกะมันทำหน้าดูดิเธอมันไม่เหมือนกันนะ มันใช่แกะเหรอเธอ
ใช่
ไม่เป็นไร จึ๊บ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  โอเค เธอมันใช่แกะใช่ไหมเธอ ไม่ดิมันต้องเอาแบบตาเป็นบ้องแบ๊วอ่ะเออแบบนี้ เฮ้ยเธอมันน่าเกลียดนะแกะน่ารักจังเลยอ่ะเธอ โอเคปึ๊บปึ๊บ
<laughs> เสร็จแล้ว
แล้วก็ทำข้างหน้าเอ้ยทำข้างหลังอีกเนาะเออปิดข้างหลังด้วยนะเธอเฮ้ยเธอโคตรน่ารักเลยเนาะโอ้แต่เราใช้เวลาในการสร้างเยอะอยู่อ่ะโอเครู้สึกว่า
นี่ไงเสร็จแล้ว ใช่ ให้ระเบิดไหม
เอ้ยใช่เฮ้ยเดี๋ยวเธอใจเย็นนะเราต้องเข้าไปดูข้างในบ้านมีอะไรบ้าง อย่างน้อยเธอก็น่าจะทำประตูสักหน่อยนะแต่ว่าข้างในบ้านน่ะก็โอเคนะเธอเออถือว่าสุดยอดไปเลยนะเออชอบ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 
ใช่
ผู้ชายสร้างบ้านแกะ
สวัสดีพี่เอฟเป็นไงพี่เอฟ
มาน้องเอฟ มา เอ้ยน้องเอฟเพิ่งเดี๋ยวพี่จะใช้คำสั่งน้องเอฟนะในการทำบ้านเราให้กลายเป็นแกะนะเราเอฟแปะนี่คือบ้านเรายังไม่สูงพอน้องเอฟพี่ว่าต้องสูงกว่านี้ด้วยการทำมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ชึบประมาณนี้น้องเอฟพี่ว่าแค่นี้น่าจะใหญ่พอแล้วนะมาน้องเอฟต่อไปนะ
อ่า ไหน ว้าว เสร็จละ ข้างในเสร็จแล้วพี่
ต้องทำแบบมันตรงข้างในเสร็จใช่ไหมน้องเอฟโอเคสวยงามมากต่อไปทำตรงนี้ก่อนเลยน้องเอฟนะแล้วทำบ้านแกะนะน้องเอฟนะแกะนี่ก็จะหน้าตาโง่ๆหน่อยน้องแกะนะน้องเอฟนะประมาณนี้เสร็จแล้วก็วางจึ๊บจึ๊บจึ๊บวางงี้แล้วก็เซต35น้องเอฟนะเชิบประมาณนี้แล้วก็ทำการวางเนื้อแกะไปนะน้องเอฟนะกลางวางหน้าแกะวางหน้าแกะหน้าแกะน่ารักหน้าแกะน่ารักจังเลยแล้วมาวางเนื้อเกี่ยวก่อนเลยแล้วกันแล้วเราค่อยตกแต่งที่หลังว่าจะเป็นสีอะไรมาเชิบประมาณนี้เชิบประมาณนี้แล้วก็แกะมีความมีหน้าตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงโอเคประมาณนี้ว้าน่ารักจริงๆยังไม่จบแล้วตามการเติมหน้าแตกก่อนเลยเป็นหน้าแกะแบบว่าค่อนข้างจะหน้ากวนติงนิดนึงหน้ากวนติงปากชมพูปากชมพู
เอฟ <laughs> แล้ว ว้าว
<laughs> ฮ่าฮ่าน่ารักเหมือนกันนั่นเนี่ยนี่แปะหน้าชมพูชมพูเติมแก้มนิดนึงเพื่อความน่ารักเพื่อความตะมุตะมิแล้วก็
<laughs>
เสร็จแล้ว
ไปแล้ว
แกะตัวนี้มีรอยแตกนิดนึงโดนยิงแกะตัวนี้โดนตีโดนไอ้พวกสตีฟไอ้พวกสตีฟนี่โดนสตีฟโอเคเสร็จแล้วแกะเราโอ้โห
<laughs> แล้ว
เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง RAF4EL ไฟอโลแล้วก็ช่องไซโคนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อะไรเนี่ย
บ๊ายบาย
อะไรอะไรโว้ยเฮ้ยดูแกดู
บ๊ายบายเฮ้ยชิบหายแล้วไฟไม่
อ่า
แกแกหัวร้อน แกหัวร้อน
แกไม่แกผู้ชายไม่นะ
เอ อ ไม่